โอ้คิดถึงจังเลยครับไม่ได้มานาน ก็หลายวันอยู่นะ มัวแต่เดินสายถ่ายคลิปครับ ยังอยู่ที่เดิมครับเจ้าขุนทองเราครับอยู่ที่บ้าน ช่างต้นนะครับต้นกล้าเบาะยนต์นะครับ ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ยังไม่ได้ออกงานนะครับยังทำ VIP ไม่เสร็จเลยครับ ไม่รู้จะได้ออกงานตอนไหนนะ นี่ดูใกล้ๆก็จะเป็น ประกายเพชรนะครับ เลดเงาตาแตก นี่ดูครับ ถึงไหนแล้ว โอ้ ช่างทาสีให้แล้วครับ แต่ดูเหมือนยังทาไม่เสร็จนะเนี่ย ยังเหม็นสีอยู่เลยครับ ภายนอกก็คงจะเห็นกันหมดแล้วนะ อุ้ย
หนูอย่าทำอย่างนั้นมันหกแล้วก็มดขึ้น
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำถึงไหนแล้วนะครับ ร้านก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับอันนี้ในบ้าน เป็นสีทาเหล็ก เดี๋ยวจะพาไปดูที่หน้าร้านนะครับว่าเขาหุ้มถึงไหนแล้ว อันนี้ก็ยังเหลือแต่ลมนะแต่ลมก็จะใส่อยู่ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ฝนตกไหมยาย ฝนตกไหม
ตกเยอะเลยเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานตกด้วยเหรอ
จ้ะ
เมื่อวานฝนตก นี่ น้ำเต็มตุ่มเลยครับ ไม่รู้ว่าจะไปวิ่งงานนี่จะ มีแรงหรือเปล่านะ <laughs> เฟืองน่าจะเฟืองเร็วด้วยคันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับ ทำ VIP เสร็จก็จะเอาไป ลองไม้ก่อน ยังไม่ได้ลองไม้ครับ ไปที่หน้าร้านช่างต้นกันครับ เอาละครับมาถึงแล้ว ขับรถมาไกลมากครับ <laughs> 300 โล
300 โล
จากบ้าน ตรงนี้แหละใกล้ๆวันนี้ของใครนี่
อันนี้ของลูกค้าครับผม Honda Jazz ครับ
Honda Jazz สวยดีครับ ของผมถึงไหนแล้วพี่
มาเมื่อวาน นี่ครับของพี่วุฒิหลังคาอยู่ตอนนี้พอดีเมื่อวานส่งโชว์รูมครับเมื่อวาน
ฮะ
ส่งงานโชว์รูมอยู่ซูซูกิ <laughs> ครับผมงานโชว์รูมสุรินทร์นะครับเมื่อวานส่งโชว์รูมก็เลย
โชว์รูม
วุ่นไป 4-5 วันกันนะครับ <laughs> เขาพอดีลูกค้ามาเอารถนะครับเมื่อวาน
อันนี้หลังคาใช่ไหมนี่
นี่หลังคาครับ
เบาะถึงไหนแล้วเบาะยัง
เบาะต้อง ยังปักไม่เสร็จเลยครับ
ปักไม่เสร็จ
ใช่ครับผมว่าจะเอาเบาะสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเอาพวกพื้น
ส่งแบบไปแล้วเหรอ
ส่งแบบ เฮ้ยส่งแบบไปยังวะ ฮะ ไอ้ร้านปักอะ ส่งไปแล้วมั้งส่งไปแต่วันไหนวะที่เราส่งไปนะในไลน์นะ น่าจะแบบนั่นแหละครับชื่อพี่วุฒินะครับ
ครับ อันนี้เพดานนะครับเพดาน
หลังคา
อันนี้ตามแบบเลยใช่ไหมนี่
อันนี้ก็ไม่ใช่ตามแบบครับคือเราแปลงลายใหม่หมดเลยครับ
เย แปลงลายใหม่หมดเลย
ใช่ครับ แปลงลายใหม่ตรงกลางก็อาจจะเป็นเหลืองข้างๆก็ จะมีขอบเส้นอย่างเงี้ยครับเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะตัดเป็น
อ๋อ อ๋อ
น่าจะใส่ ลายแคปล่าหรือเดี๋ยวลองดูก่อนว่าใส่ตัดตัวไหนได้บ้างตัวนี้ครับ
ครับ แจ๋วเลย
มันจะเป็นเส้นครับข้างๆมันมีมิติหน่อยตรงกลางเป็นสีเหลืองครับแล้วก็เย็บ เส้น
แบบเล่นสีสัน
สีสันเลยครับแล้วก็ทีนี้ก็ไฟส่วนไฟก็จะเป็นพวกตัดไม้ครับแปะอีกมิติหนึ่งครับ
อืม
ผมว่าข้าง ตรงนี้ถ้าผมจะเจาะแล้วใส่ไฟตรงนี้ได้ไหมพี่ว่าได้ไหมหรือว่าพี่จะเอาเดิมๆได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
คือตัวนี้เราสามารถ ทำรูปแบบปุ๊บแล้วก็ใส่ไฟตรงนี้ได้ครับ
อ๋อครับ
ไฟ mirror นะครับที่เราซื้อมาแล้วก็ใส่ไฟแล้วก็เดี๋ยวผมจะ
ได้ได้ได้
ไล่สายไปด้านหน้าให้หมดเลยครับ ต้องขออนุญาตก่อน <laughs> เพราะว่า กลัวเดี๋ยวพี่วุฒิว่าเอ้ยทำไมไปเจาะทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมีลวดลายอยู่แล้วครับเจาะใส่แล้วก็ใส่ไฟเป็นจุด
อืม
หรือเป็นช่วงวงรีอะไรเงี้ยก็ได้ครับ
ได้ได้
ก็จะเป็นมีไฟตรงท้ายข้างหลังครับ
อ๋อครับครับ
ข้างหลังครับ นี่แหละเสร็จงานพวกงานเร่งๆแล้วก็ นั่นแหละครับทีนี้ก็จะลุยแล้วครับเต็มที่แล้วครับ2 อาทิตย์นั้นคือเร่งงานให้ลูกค้าออกให้หมดก่อนครับเพราะงานพี่วุฒิเป็นงานละเอียด
ได้ ไม่เป็นไรครับ
ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนถ้าไม่เป็นไรก็ลุยเลยครับลุยเต็มวัน
อ๋อจะไปฉีดวัคซีน
ครับพรุ่งนี้ครับ
อ๋อฉีดของอะไรพี่
ไอเข็ม2นะครับของแอตตานะครับ
เข็มที่สองแล้ว
ครับผม
มีผลอะไรไหม
ไม่แน่ใจ เข็มแรกไม่มีผลอะไรหรอครับ
อ๋อ
ค่ะ
ไปฉีดอยู่
อยู่กาบเชิงครับ
กาบเชิง
ครับ
อันนี้ไม่ใช่โซนประสาทเหรอ
ส้นประสาทครับแต่เห็นคนเขาจองแล้วมันไม่ได้ครับ
อ๋อ
ก็ต้องไปฉีดอยู่นู่นก็คืออยู่นู่นไม่ต้องจองเลยครับ
ครับ
ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็นั่นเลยได้
อันนี้อะไร
อันนี้ของเสียอันครับ
อ๋อนี่ของเสียอัน
เสียอันก็จะส่งข้ามคืนนี้แหละครับ2 คันครับ
อ๋อน่าจะเป็นรถของ CM
ใช่ไหมน่าจะใช่ครับเพราะเขาจะส่งพรุ่งนี้ ใช่ไหมหรือว่าส่งที่10แล้วมั้ง
ส่ งที่11
อ๋อครับนั่นแหละบอกเขาแล้วแหละเขาแชทมาเมื่อเช้านี้ เหลือง
สีเหลืองจะอยู่ตรงไหน
ที่จะอยู่ตรงกลางครับ
ตรงกลาง
ส่วนเส้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะตัดกันอย่างเงี้ยครับประมาณนี้แหละ สมมติครับ ประมาณนี้ เส้นหนึ่งแล้วตรงนี้ตรงกลางก็เป็นช่วงกึ่งกลางเลยครับ
ก็ต้องเย็บเพิ่มอีกใช่ไหม
แค่ต้องเย็บครับต้องเย็บแล้วก็พอเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแปะ
ทำไปเรื่อยๆพี่
<laughs> นั่นแหละครับ เคลียร์งานออกเพราะของพี่วุฒิผมกะว่าถ้าทำเต็มวันก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับแบบเต็มที่เลยครับลุยของพี่วุฒิอย่างเดียว
โอ้นี่ของแจ๊ด
แจ๊สครับ นี่ก็ทำเต็มเหมือนกันครับ ทำเต็มเหมือนกัน ก็เลย
อันนี้ของผมเหรอ
อันนี้ของ Fortuner ครับ
โอ้ของ Fortuner เออก็
Fortuner ก็มาหุ้มเหมือนครับมาเมื่อเช้า
ยังว่าอยู่มันยาวมาก Fortuner เมื่อคืนฝนตกเหรอ
ตกครับ
ดู
ตกเมื่อวานครับเมื่อวานหนักเลยแต่กลางคืนไม่น่าตกครับ
โอ้โห
แช่หน่อย
โอเคครับ ติดตามกันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ช่างต้นก็ลุยทำเพดานนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ ตัดตามแบบนะครับ ผมยังคิดภาพไม่ออกหรอก แต่ว่า มันต้อง
เดี๋ยวเย็บเสร็จถ่ายให้ดูดีกว่า ครับ
ตอนเสร็จอะ
ครับ
ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยเนี่ย
ใช่ครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ครับ
งานละเอียดครับ รอติดตามผลงานได้ครับ ช่างต้น
ขอบคุณครับ
งานเข้าเยอะไหมพี่
ทุกวันครับงานก็ทุกวันครับ
งานโอ้โห ทำไม่ทันเลยเนาะ
ไม่ทันครับพี่วุฒิมันทำกันสองคนอย่างว่านะครับ ช้าบ้างแต่งานแต่ละอย่างออกไปก็ต้องเนียนนะครับ
ใช่ ต้องแบบอันนี้มันเป็นงาน
ครับต้องสวย
handmade เนาะ
ใช่ครับ
งานฝีมือครับ
ครับ
จะทำขนาดนี้ได้ก็ โอ้โห ต้อง มีทักษะ
มันช้าครับ
มีประสบการณ์
เพราะเราคนมันน้อยอะครับ
เดี๋ยวผมกลับก่อนเด้อ
อ่ะกลับแล้วเหรอครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่วุฒิที่มาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม กลับแล้วครับเจ๊ ครับผม
ขอบคุณครับที่มาครับเดี๋ยวเย็บหลังคาเสร็จผมถ่ายพี่วุฒิดูเนาะ
ครับ ได้พี่
ครับ